ครับกับสวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลวันนี้ แนวทางแบ่งปันนะครับเช่นเคยนะครับได้เวลา ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก่อนนอนหรือว่าสำหรับคนนอนดึกนะครับ สูตรหวยพารวยนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาติดตาม เอฟ ซี นะครับ ก็วันนี้ก็ แตกไปหนึ่งน้อยนะครับเข้าไปนะครับพี่น้อง ก็อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องผู้ที่ได้นะครับ ก็ เข้าไปที่หกหกนะครับตองนะครับ เข้าไปหนึ่งน้อยนะครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปัน ก็มีเข้ามีหลุดนะครับไม่ว่ากัน ทุกท่านด้วยแนวทางแบ่งปันนะครับ วันนี้ ก็ มาตามกันต่อนะครับ สำหรับสูตรนะครับเข้าทุกวันนะครับ ก็ วันนี้ก็เข้าไป วี พี นะครับหกหก ก็ฝากต่อที่วันที่สิบสองนะครับ แล้ววันที่สิบสามก็เจอกันนะครับวันพระ ก็สิบห้าค่ำนะครับก็จะเป็นหยดน้ำตาเทียนแล้วก็ ธูปบอก ธูปเสียงทายนะครับ แต่แตกจะเข้าหรือไม่สำหรับวันที่สิบหกนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันพี่น้องวันนี้หัวแล้วก็ พลาดไปอีกแล้วนะครับไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่รู้เป็นอย่างไรนะครับก็ตามกันน้อยก็แล้วกันนะครับ ลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ก็มีคอหกสี่เช่นเคยนะครับวันที่สิบสอง ก็หาน้อยนะครับ น้องพามาตามนะครับสำหรับ แนวทาง แต่จะเข้าสามตัวหรือไม่ไม่ทราบได้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ ก็วันที่สิบสองนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับเช่นเคย วันนี้ก็วิ่งห้าเข้านะครับแล้วก็รูดเข้านะครับ ที่ ปกติ นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ ก็เช่นเคยนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับลุงก็ทำ ไปพูดไปนะครับ แต่จะเข้าอย่างไรนะครับ ก็ตัววิ่งตัวรูดนะครับสูตรก็คือสูตรพี่น้อง ฝากพี่นะครับที่ก็มาติดตาม เอาตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ สูตรที่ได้มา ก็คงจะเข้านะครับทุกวันไป ผู้ที่ก็กลุ่มนะครับ แล้วก็ อยากได้เป็นส่วนตัวก็จะ add โทร add เบอร์นะครับโทรเบอร์ก็ได้นะครับเบอร์โทรไลน์ ปวดฟันนะครับวันนี้ ซ่อมรถนะครับทั้งวัน ก็ได้สวิงมานะครับก็เลยทำไว้ขี่ นะครับ วันนี้ไม่ได้ออกหาของก็เลย ซ่อมรถนะครับ ก็เจอกันวันนี้ที่แนวทางแบ่งปันกันแล้วกันนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตัววิ่งตัวลูดเช่นเคย นี้คงจะเป็น วันศุกร์ วิ่งสี่นะครับลูดสี่ แล้วก็ วิ่งสี่ลูดสี่วิ่งสามลูดสามนะครับ ก็ แล้วแต่ความชอบเป็นส่วนตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ละคลิปนะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกัน วิ่งสี่รูดสี่วิ่งสามรูดสามนะครับ ก็ลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ นี่ปวดฟันมากนะครับ ก็ต้องลงให้พี่น้องก่อนนะครับ ก็จะได้กินยานอนนะครับ ก็วิ่งสี่รูดสี่วิ่งสามรูดสามสามน้อยนะครับพี่น้อง ก็สี่สามตัวน่าจะแตกนะครับ ชีวิตเจริญญาณไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านก็มาตาม สามตัวแตกก็น่าจะเป็นที่สี่สามหกนะครับ แล้วก็สาม สี่สามหกนะครับสามตัว จะแตกหรือไม่อย่างไรก็ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องเข้ามากันแล้วกันนะครับแล้วก็ จะเป็นห้าหกสี่นะครับ ตรงนี้ สามนอยนะครับพี่น้อง ให้ปักหมุดนะครับฟันธงให้ ห้าหกสี่แล้วก็เจ็ด เจ็ด หก เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดหกสอง แต่จะเข้าอย่างไรนะครับ ที่วิจารณญาณกันแนวทางแบ่งปันนะครับสามน้อย เพื่อเป็นแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้อง เช่นเคย ปันไปที่ สามหกนะครับ สามหก หกสี่ หกสอง ห้าสี่ สามหกหกสี่หกสองห้าสี่นะครับสองตัวแตกนะครับฟันธงนะครับ พรุ่งนี้ วันที่สิบสองนะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตาม ก็แนวทางสรุปนะครับ ฮานอยนะครับ แตกชัวร์นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาติดตาม แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับก็มา วันนี้ก็ปวดฟันนะครับมากเลย กินยาแล้วก็จะนอนนะครับ ก็ดึก สี่ทุ่มกว่าเช่นเคยนะครับทุกวันไป ลงให้นะครับสำหรับวันที่สิบสอง มีคอหกสี่พี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็แนวทางแบ่งปัน ตัววิ่งตัวรูดนะครับสี่กับสามนะครับแล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับ วันศุกร์ที่สิบสองมีคอหกสี่นะครับ วันเสาร์เจอกันที่หยดน้ำตาเทียนแล้วก็ ธูปเสี่ยงทายนะครับจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ลุงไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปนะครับไม่ได้ไปตาม ก็จะฟันธงให้ตัวไหนอย่างไรก็เป็น วันที่สิบสามก็แล้วกันนะครับ สำหรับตัวเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หาซื้อก่อนนั่นก็ ย้อนคลิปกันไปดูนะครับ ที่หน้าเพจ ลุงของเก่าสามชัยนะครับฝากไว้ ฝากพี่น้องที่ทุกท่านก็มาติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับคืนนี้ พี่น้องจงร่ำรวยและโชคดีกันแล้วกัน สำหรับตัวเลขนะครับ วันนี้ก็หวยลาวก็ไม่เข้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากัน ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ไม่มีใครจะล่วงรู้ได้ว่าจะออกตัวไหนอย่างไรนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาด้วย ลาวสปปลาวนะครับ แล้ววันนี้ เวลาที่ออกหนึ่งสองแปดหนึ่งหนึ่งนะครับตองด้วยนะครับวันนี้ ก็ไปตองที่ลาวหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ จะปาสัก สองหนึ่งแปดก็ห้าห้านะครับตอง เช่นกันนะครับ วันนี้ ตองก็น่าจะตองก็ตองหมดนะครับ ทั้งลาวทั้งฮานอย ฮานอยก็หกหก ห้าห้าไปที่ลาว มา เอฟ ซี พี่น้องนะครับก็มาติดตาม <coughs> นี้ก็ลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับพี่น้อง แนวทางแบ่งปัน ราตรีสวัสดิ์นะครับสำหรับวันนี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม ก็แนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับพี่น้องฝากไว้